ขอเงินเอาไปเข้าบ่อน ลูกใช้หนี้หลายรอบรอบนี้มาให้ ออกมาแฉลูก กูจะด่าแม่มันด้วยแม่สันดานแบบนี้สันดานชั่วไม่ต้องไปให้ มึงให้เฉพาะข้าวให้เงินให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคพอไม่ใช่เงินไปใช้หนี้ไม่ใช่เงินไปเข้าบ่อนสันดาน สร้างภาระปัญหาให้ลูก กูรำคาญจริงๆเรื่องแบบนี้นะ เวลามีคนมาพูดให้กูฟังนี่กูอยากจะด่าเอาลูกตัวเองมาแฉแม่ชั่วๆแบบนี้ใช้ได้เหรอ ตลก โคตรทุเรศ ไม่ต้องไปให้ มึงไม่ได้ผิดอะไรเลยไม่ต้องไปให้อะไรเลย ให้แค่ข้าวแค่น้ำแค่ยารักษาโรคส่วนเรื่องหนี้การพนันที่เขาไปการพนันถ้าให้หลายรอบแล้วยังแก้ไขสันดานตัวเองไม่ได้เลิกให้จบ ดัดสันดาน ให้ไปรับผิดชอบเอาเองโน่น ไม่ให้ก็ดราม่า ไม่มีดราม่าหรอก ไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่มีใครเข้าข้างแม่มาหรอก ใครเข้าข้างแม่เดี๋ยวกูจะด่ามันให้ สันดานเราให้พ่อให้แม่โคตรเหง้าสักการะมันไปเป็นหนี้สินดู ลองไปติดการพนันดู กูจะดูซิมันจะทำยังไงกับพ่อกับแม่มัน สันดาน ทำตัวแทนที่จะ แบ่งเบาภาระให้ลูกแต่มาทำตัวเป็นภาระให้ลูกใช้ไม่ได้ ลูกอุตส่าห์หาเงินหาทองตัวเองอยู่สุขสบายได้สบายๆกลับเอาเงินไปเล่นการพนัน พ่อแม่มีพระคุณพ่อแม่มีพระคุณก็เลี้ยงดูพ่อแม่ไปสิแต่ไม่ใช่มานั่งใช้หนี้พนันให้พ่อแม่มันใช้ได้เหรอ มึงรับเขาไปเป็นพ่อเป็นแม่มึงไหมล่ะ เอาไปสิ มึงเอาไปเลี้ยงสิเอาไปใช้หนี้เขา ไม่ต้องมาพูด อีพวกที่พยายามเอามาปกป้องแม่มันน่ะมึงเอาแม่มันไปเลี้ยงดูไปใช้หนี้ให้มันกูจะดูซิมึงจะทำยังไง ให้เงินเดือนตั้งเดือนละแสนยังไม่รู้จักพอใช้ กูให้พ่อให้แม่กูเดือนละ15,000เขายังพอเลยเหลือด้วยซ้ำไป นี่ให้ตั้งแสนเอาอะไรไม่พอเกินไปหรือเปล่า จะใช้อะไรขนาดนั้น โลภ คนติดการพนันมีแต่ล่นจม ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ หมดไปเป็นล้านๆอย่างเงี้ยกูว่าเกินไป ติดหนี้ติดสินจากพนันจนทำความเดือดร้อนมาถึงลูกเกินไป อย่าพิมพ์ซ้ำ ใช้หนี้ให้เกือบ20 ล้านเนี่ยนะมึงดูเอาแล้วกันมันเกินไปหรือเปล่า ยังไม่พอยังออกมาแฉลูกตัวเองอีก บ้านรถเอาไปจำนำหมดเยี่ยม มีแม่เมื่อพร้อม ถมไม่เต็ม เกินไปกูว่า อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะ เจนนี่เนี่ยยังดูแลแม่ตัวเองได้ เหมือนเดิม ยังดูแลได้ แต่ไม่ต้องไปตามใช้หนี้ไม่ต้องไปตามให้เงินเล่นการพนัน ให้เงินเดือนเขาไปตามปกติส่วนที่เหลือให้เขาไปจัดการตัวเขาเองแต่ทุกๆเดือนทำหน้าที่ของตัวเองด้วยการให้เงินเดือนประจำแก่เขา ที่เหลือให้เขาไปดูแลตัวเขาเองเพราะถือว่าเราทำหน้าที่แล้ว ไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะเราได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกเรียบร้อยแล้ว ใช้ไม่ได้ ยื่นคำให้ลูกว่าเลือกว่าจะเลือกตัวเองหรือสามีจนทะเลาะกับลูกเขย ทุเรศ มีแม่แบบนี้นี่กูปวดกระบาลนะมันเป็นแม่คนได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจ โคตรคับแคบจิตใจ ไม่มีคุณธรรม ขาดเขาเบาปัญญา เบียดเบียนเดือดร้อนลูกตนเอง สุพรรณวันเสาร์นี้จ้าวันเสาร์นี้ไปสุพรรณ วันเสาร์นี้ไม่ได้รับแขกที่บ้านนะรับวันอาทิตย์วันเดียว9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น ทุกคนอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะช่วยซื้อของในตะกร้าด้วย ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า เจนนี่ไหนกูก็ไม่รู้เหมือนกันมันบอกว่าเจนนี่กูก็ไม่รู้เจนนี่ไหน กูไม่ได้สนใจเจนนี่ไหนกูสนใจแค่เรื่องแม่ กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจนนี่ไหนเนี่ย เพราะกูไม่ได้ดูข่าวแต่พอเวลาพูดเรื่องแม่มาปุ๊บกูเข้าใจเลยเพราะหลายคนที่เป็น FC กูมาถามคำถามในไลฟ์สดกูเนี่ย กูเห็นมาเยอะแล้ว เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเอา กูเห็นว่าเขาเนี่ยดูแลแม่เขาดีมากนะกูเคยเห็นข่าวครั้งหนึ่งเขาซื้อรถเบนซ์ให้แม่นะ เจนนี่ที่ดูแลแม่ตัวเองดีมากเท่าที่กูเคยเห็นข่าวนะ เขาดูแลน้องเขาก็ดีดูแลแม่ก็ดี ซื้อทั้งบ้านซื้อทั้งรถ ให้เงินเดือน ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยอ่ะทำไมอ่ะ หาเงินมาได้เท่าไหร่ถมไม่เต็มเอาไปละเลงหมด ลูกตัวเองหาเงินทองเหนื่อยยากลำบากเข็นใจเหนื่อยแทบเป็นแทบตายกว่าจะให้ครอบครัวได้ดี แต่ยีแม่กลับทำลายลูก ด้วยสันดานอันดิบหยาบของตนเองเกิน มันขายของแทบเป็นแทบตายกว่าจะได้มามึงรู้ไหมคนขายของอ่ะ กูนี่รู้ตัวกูเองดีกูขายของกว่าจะได้แต่ละบาทเหนื่อยแทบตาย เสียงเส้นเสียงอักเสบแล้วคนทำงานเป็นเจ้าของกิจการแบกรับภาระทุกอย่างไว้ไหนจะค่ายเพลง ไหนจะดราม่าในสังคมแต่เขาก็ผ่านมาทุกอย่างได้ประคับประคองเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ สารพัดดราม่าที่เจนนี่โดนแต่สุดท้ายมันก็ทนต่อการไปพิสูจน์มันก็ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ ขายของจนดึกจนดื่นเก็บเงินเก็บทองเพื่อให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขทั้งครอบครัวตัวเองทั้งแม่ทั้งน้องมันดูแลดีหมด โอ้ยตาย เกินไปว่ะกูว่า เบียดเบียนลูกอะไรได้มากขนาดนั้น นี่แหละความทุกข์ในโลกมึงจำไว้ ทุกข์ของการเกิดมาเป็นพ่อเป็นแม่กัน กระโถนที่ผมส่งให้มี5 ใบมีที่เก็บไว้เหรอครับ มีทำไมจะไม่มีอยู่อีกตู้หนึ่ง ตอนนี้เจนนี่คนดู130,000ขายของไป5 ล้านกว่าเลยค่ะตอนนี้โอ้โห แม่กูอยากขายของสักวันหนึ่งได้5 ล้านบ้างจังเลย กูจะได้พักเส้นเสียงสัก2 อาทิตย์ นั่งสมาธิแล้วเกิดภาวะลมสั้นเบาจับลมอยู่ที่ปลายจมูกแทบไม่รู้สึก ก็รู้ไว้อย่างนั้นแหละก็แค่นั้น โรงงานไม่น่าไหวโรงงานกูจะรอดไหมเนี่ย หัวล้านจังครับขอบคุณจ้า เงินเฟ้อหนักมากตอนนี้ค่ะซื้อทองไว้ ใช่ตอนนี้เงินมันค่าลงเงินมันอ่อนลง ทุกครั้งที่ทองขึ้นจำไว้ค่าเงินจะอ่อนลง โดยมากนะแล้วตอนนี้มันก็เห็นชัดเลยว่าค่าเงินมันอ่อนลง ตอนนี้เขากำลังเดินท่อแอร์ใหม่ กำลังเดินทรงเดินสายเดินอะไรหมดแล้วก็ ห้องน้ำก็กำลังเจียกำลังทำอะไรอยู่ ไม่บวชแล้วเหรอเบียร์ทำไมอยากจะกราบตีนกูเหรอ เจนนี่หายได้6 ล้านแล้วค่ะ ขอให้เขาขายดีๆแล้วกัน เขาเจอปัญหาในชีวิตเยอะ ให้เขาได้ผลตอบแทนในการลงมือกระทำงานหนักหน่วงของเขาบ้าง12เอาคนในช่องเจนนี่มาซื้อของกูสัก2 ล้านก็พอแล้วกูไม่เอาเยอะ กูได้วันเดียว2 ล้านนี่กูพักเส้นเสียงเลย2 วัน ไม่ใช่2 วัน2 อาทิตย์ เอาสัก2 ล้านกูหยุดเลย2 อาทิตย์กูไปขอไปผ่าตัดเส้นเสียงแล้วกูขออยู่บ้านพัก ให้เส้นเสียงหายแล้วกลับมาด่าเหมือนเดิม ทุกคนอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะฝากซื้อเสื้อด้วย น้ำพริกผัดหมูสับน้ำพริกเผาปลาย่างน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน เร็วจ้าเร็วจ้า หมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานนะจ๊ะช่วยกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าเสื้อยืดโปโลคนตื่นทำเสื้อยืดคนตื่นทำเสื้อโปโลคนตื่นทำกระเป๋าผ้าคนตื่นทำในตะกร้านะจ๊ะ ช่วยอุดหนุนสินค้าด้วยจ้า เก่งจริง6 ล้านในชั่วโมงเดียวสุดยอด อร่อยทุกรสจ้า อร่อยทุกรสอร่อยทุกรส เลยเวลาขี้กูมาแล้วเนี่ย อก38สั่งอก38สั่ง L หรือ XL ดูตารางดิดูตารางดิ ตารางในตะกร้า มันมีตารางบอกอยู่เห็นไหม มึงจะใส่เสื้อโปโลหรือเสื้ออะไรหรือเสื้อยืด ตารางไซส์มันมีอยู่เห็นไหมมันมีตารางไซส์บอกอยู่ ถ้ามึงอก38มึงต้องใส่อะไรไซส์ L รอบอกอ่ะ ได้ถึง40นิ้วอ่ะ ถ้าไซส์ M มันจะเล็กเกินไปเพราะไซส์ M มัน36มึงใส่38มึงต้องใส่เบอร์4ต้องไซส์ L ช่วงนี้ทองปลอมขายดีใส่ของจริงไม่ไหวแล้วไงประเด็น เขาก็ถามไม่ดีนี่ถ้ามึงไม่ซื้อมึงไม่ต้องมาวุ่นวายกับชาวบ้านเขา มึงไม่ใช่คนถามจะมาเป็นคนถาม มันจะซื้อของกูมันรู้ดีว่ากูจะตอบยังไง มันรับได้ คนที่เป็น FC กูเขาจะรับได้เสมอเวลากูตอบ ถ้ารับไม่ได้มึงไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาวุ่น มันเป็นคนถามมันเกี่ยวอะไรกับมึงมึงเป็นคนถามเหรอเอาไว้มึงมาซื้อของกูก่อนนะ คนถามยังไม่มีปัญหาเลยแต่อีกคนมีปัญหาคือคนอื่น สารแหน่ วุ่นวายแต่กับเรื่องชาวบ้านทั้งที่ตังไม่เคยจ่าย ตังไม่เคยจ่ายแต่กันแน่กันแหนวุ่นวายเอาวันนี้ดีกว่าเอาวันนั้นดีกว่าแปลกอ่ะมึงไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์แต่เจ้ากี้เจ้าการเก่งมากอีคนจ่ายตังค์ยืนทำตาปิบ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  ไม่ว่าอะไรสักคำ สารแหน่เก่งนักเรื่องชาวบ้านเนี่ยกูด่ามันกูไม่ได้ด่ามึง มึงไม่ต้องมาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเขาจะพูดยังไงเป็นสิทธิ์ของเขาไม่ใช่สิทธิ์ของมึง อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้านะจ๊ะทุกคน เพิ่มแอร์ 24,000 BTU อีกตัวหนึ่งน่าจะเย็นพอแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เท่ากับในบ้านจะมีแอร์ 24,000 BTU 3 ตัว แล้วก็แอร์ 18,000 BTU อีก 3 ตัวเป็นแอร์ทั้งหมด 6 ตัว เปิดอยู่ในบ้านเนี่ยฉ่ำ เวลา นั่งสนทนาธรรมเพราะปกติของเดิมมันมี 24,000 2 ตัว 18,000 3 ตัวแล้วก็ 12,000 1 ตัว แต่ตอนนี้ ถอด 12,000 ออกไป ถอด 12,000 ออกไปออกไปติดที่บ้านไม้ เอาไปติดที่บ้านไม้แล้วก็เพิ่มเอา 24,000 BTU มาอีก1ตัว หนาวแน่ ไอ้จุดที่แอร์มันลงมันก็เย็นนะไอ้จุดที่มันไม่ถึงมันก็ร้อนเนี่ยของกูนั่งเนี่ยกูไม่ถึงแอร์จุดที่กูนั่งอยู่เนี่ยกูไม่รู้สึกเย็นเลยกูรู้สึกเฉยๆ แอร์ไม่ถึงตัวที่กูนั่งประเด็นน่ะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะถึงแล้วล่ะ เพราะว่าแอร์ 24,000 นี่จะสาดเข้าหน้าเลยทีนี้ นี่เขายกคอมเพรสเซอร์แอร์ขึ้นแล้ว ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า องจะลง แม่ ย้าย เดี๋ยวเอาตู้เซฟอ่ะ
จะเอาของติดในห้องแม่อัน
แล้วอีก2 อันเอาไว้นู่นอ่ะ
เอาไว้นู่นเลยเหรอ
เราจะเอาไว้ไหนอ่ะ
มันไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่ปลอดภัย แล้วจะไปไว้ตรงไหนเนี่ยมันเปิดเข้าเปิดออกตลอดอ่ะ มันไม่มีที่เก็บนะ เพราะมันไม่มีห้องแล้วไง บนเนี้ย โหแต่ถ้ายึดดีๆมันก็ปลอดภัยอยู่นะ
ต้องเจาะผนังด้วย
ต้องเจาะอยู่แล้ว แต่เอาไปวางมันก็เกะกะเอาจริงๆมันเกะกะ
สูงก็เกะกะ
แล้วห้องมันก็เล็กด้วยไงประเด็นแล้วเดี๋ยวมันต้องไลฟ์สดอย่างนั้นอีกเนี่ย ทุกคนตอนนี้ซื้อครบ399ลด60 บาท ซื้อครบ399ลด60 บาท เชื่อไหมว่าสั่งทุกตะกร้าของอาจารย์หมดแล้วรีวิวให้กูฟังหน่อยมีอะไรบ้าง แต่ละอันเป็นยังไงบ้างกูไม่เชื่อ กูปวดเยี่ยวกูปวดขี้มากเลยตอนเนี้ย ไลฟ์สดพอก่อนไหมเดี๋ยวไปอีกสักชั่วโมง อีกสักครึ่งชั่วโมงขอไปขี้ไปเยี่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทุกคนอย่าลืมฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะใครใส่ของอะไรไว้ในตะกร้าแล้วอย่าลืมฝากกดเดี๋ยวอาจารย์ขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงไปขี้ไปเยี่ยวก่อน ยังไม่ได้ขี้ไม่ได้เยี่ยวเลยตั้งแต่กินข้าวเนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมาไลฟ์สดใหม่เดี๋ยวพาไปไลฟ์สดด้านล่างไปดูบรรยากาศเขาทำงานกัน ขอบคุณทุกคนมากๆนะบ๊ายบายจ้า อย่าลืมไปกดซื้อของนะ เจนนี่ขายชั่วโมงหนึ่งได้5 ล้าน กูขายมา3 ชั่วโมงเนี่ย กูยังไม่ได้ยอดขายกูเลยเนี่ยไม่ไปไหนเลย